4 ราศีที่มีทัศนคติดีเชิงบวก และน่านับถือที่สุด มักจะมีอยู่ไม่กี่ราศีที่โดดเด่นในเรื่องนี้ เพราะบุคลิกพื้นฐานของพวกเขามักเต็มไปด้วยพลังใจ การมองโลกในแง่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ได้แก่ 1. ราศีธนู ขึ้นชื่อเรื่องความคิดบวก มองโลกกว้าง รักการเรียนรู้ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เป็นราศีที่เวลาพูดหรือแนะนำใคร มักสร้างแรงบันดาลใจได้เสมอ 2. ราศีกุม ทัศนคติเปิดกว้าง คิดต่างแต่สร้างสรรค์ พร้อมจะรับฟังความคิดเห็น และเชื่อในพลังของความเท่าเทียม คนราศีนี้น่านับถือ เพราะมีความจริงใจและยึดหลักการที่ถูกต้อง 3. ราศีสิงห์ เต็มไปด้วยพลังบวกและความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และพร้อมผลักดันให้คนรอบข้างมีกำลังใจเสมอ 4. ราศีมีน เป็นผู้ฟังที่ดี อ่อนโยน และมองโลกด้วยหัวใจที่อบอุ่น คนราศีนี้มีทัศนคติเมตตา เชื่อในพลังแห่งความดีงาม และสร้างแรงศรัทธาให้ผู้อื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในคลิปต่อไป